ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขทุกคนครับผม ครับมื้อนี้สวัสดีตอนแลงๆพี่น้องมื้อนี้บ่าวไพศาล พามาเบิ่งวิธีการตัดผักเขียวพี่น้องการตัดผักเขียว ครับนี่แหละครับ คันเฮาสิตัดแต่ช่วงเช้ามันก็สิบ่ทันเนาะบัดนี้เฮาก็มาตัด
มันบ่เหี่ยวมันบ่เหี่ยวมันยัดบ่ได้
เออมันบ่เหี่ยวมันยัดถุงบ่ได้พี่น้องอันนี้ก็ต้องเฮามาตัดไว้ซะก่อน ตัดไว้ยามแลง มื้ออื่นเช้าก็สิถึกหมอกพุ่นละถึกแดดพี่น้องถึกแดดยามมื้อเช้าพุ่นละจั่งค่อยสิพอยัดถุงครับ ยัดถุงมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดครับผม สาวออยลี่กำลังตัดอยู่ หัวหนึ่งประมาณจะขีดพอโลบ่
หัวใหญ่ๆก็โลสองขีดสามขีดพู้นแหล้ว
อืมหัวใหญ่โลกว่าเนาะ มื้ออื่นจังสิ ยัดถุงให้พี่น้องเบิ่งว่าสิใส่จั่งใด เบิ่งครับแต่ละหัวครับแต่ละเงา นี่แหละครับเพิ่นเอาไปดองเอาไปคั้นส้มครับผักเขียวผักกาดเขียวครับ ผักกาดเขียวปี นี่ครับ ตัดแล้วก็งอมไว้งอมไว้จังซี่แหละพี่น้อง
เงาได้ใหญ่ได้โจมเอาพู้นแหล้ว
อืมใส่ใส่อันเงาที่หัวมันงามๆเอามาเบิ่งเนี่ย เงาใดเงานี้บ่ นี่บ่
นี่ก็แม่น มันห่ออยู่ในเบิ่งหัวนี่จัง
อืม
พู้นแหล้ว
อืม ห่องามๆแกนขอรอนบ่โลเท่าใดโลเท่าใดประมาณหัวอัน
แก่นขอหลอ ประมาณโลสามขีด
อืมประมาณโลสามขีด
โลสามขีดโลครึ่ง
อืม เฮายัดถุงจักโลนี่
อย่างนี้ล่ะ โลละถุงละสิบโล
ถุงละสิบโลโอ้เป็นตายัดยากอยู่เด้ ครับ เป็นตายัดยากอยู่ครับ
พี่อ้าย
ครับ
พี่อ้ายมาสิ
<laughs> เออ พุ่นละทั้งพุ่นหัวใหญ่อยู่แต่ว่ามื้ออื่นมื้ออื่นเช้าครับมื้ออื่นเช้าจังสิมาเบิ่งใหม่ ครับ อันนี้ก็สิได้ตัดซะก่อนครับตัดซะก่อนตัดไปเรื่อยๆครับ มื้ออื่นเช้าเราจังมาเบิ่งมา หัวมันครับยัดถุงจังได ครับ อันนี้ก็สิขอโตตัดผักพี่น้องครับพี่น้อง เปลี่ยนใจพี่น้อง พอดีมื้ออื่นเช้าสิได้ตัดผักขา ก็เลยเปลี่ยนใจ ตัดให้มันเบิดเลยพี่น้องสี่แปลงเบิ่งพี่น้อง
ตะสะวะตะสะวะ
หัว เงาใหญ่ๆพี่น้องเงาโลโล นี่แหละช่วงช่วงมันงามครับช่วงนี้มันงามที่แรกหัวสน เบิ่งพี่น้อง เงาใหญ่ๆซะ ตัดก็ตัดง่ายๆพี่น้องนี่เฮาเอามีดเขียนเงาแล้วเฮาก็
ว่าแต่มีดคมๆ
เบิ่งก้านใดมันเหลียง ครับก้านใดมันเหลียงมันผู้ให้เฮาก็เอาออกจักหน่อย ครับ แม่ค้าเพิ่นเอาไปเพิ่นก็สิไปปาด ปาดออกแล้วเพิ่นเอาใบไปคั้นส้มพี่น้อง ส่วนก้านส่วน หัวทางใน เพิ่นก็สิเอาไปดอง
ที่คั้นส้มเบิดแล้วนะ ส่วนมากก็มีแต่ไปคั้นส้มขายนี่
อืม คั้นส้มขายแต่ว่าปาดเป็นชิ้นล่ะ
มื้อ มื้อ เช้านี้เขาเจ้าสั่งห้าสิบถุง
อืม ห้าสิบถุงแม่นบ่
อืม
ก็บ่รู้ว่าราคาสิดีส่ำใด ก็มารอฟังราคาใหม่ อันใบใบมันเหลืองเราก็ปาดออกจั่งซี้ล่ะพี่น้อง
อืม สอยแต่ใบหม้องมันเหลืองออก
สอยสอยแต่ สอยแต่ใบออกเพราะว่าก้าน ส่วนมากก้านเราสิแพงไว้
ก้านมันกรอบมันบ่ได้ถิ้มกินได้เบิด
อื ม กินได้เบิดครับเอาไป คั้นส้ม บ่ฟ้าวตัดบ่ได้พี่น้องแมลงหลายหลาย
เบิ่งแหน่ อื้อ <laughs>
<laughs> หนักแท้เดะว่าจั่งซี้ ครับเทิงหมัดดินเทิงแมลงอิหยังเต็มเลยพี่น้อง <laughs> ช่วงหัวค่ำนี่แฮ่งแฮ่งหลายพี่น้องมันถูกไฟ ตอนนี้มันมืดแล้ว เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปซอมเบิ่งใกล้ๆ มันสิเห็นบ่ อาจจะเห็นนั่นพี่น้องเห็นบ่แมลงบ่พี่น้อง <laughs> ครับ จั่งซี้แหละพี่น้องมันมันมามาอาศัยอยู่กับผัก บางเอ่อบางชนิดมันก็กินผักเราอยู่เราก็ พยายามแม่นมัดดินนั่นล่ะ
มัดดินมันกินผักก็บ่อยู่แล้ว
ก็ฟ้าวตัดหนีจากมัน ครับคันเราสิฉีดยามันก็ฉีดบ่ได้เพราะว่ามันผักสิพอตัดแล้ว เราก็เลยต้องได้ตัดซะก่อน
ตัดหนีจากมัดดิน
ตัด ตัดหนีจากแมลงพี่น้อง เพราะว่าฉีดยาก็ฉีดบ่ได้ ผักมันเป็นหัวเป็นพอตัดแน่แล้วพี่น้อง เราก็ต้องได้ตัด เบิ่งเงานี่ไหม นี่ละเงาอยู่ต่อหน้าผมนี่นะบักใหญ่เลยนี่ หัว ให้สาวออลี่มาตัดให้เบิ่งหัวนี่งามๆเลยนี่ นี่ละนี่ละ ทางในมันสิขาวพุ่นนะพี่น้อง ส่ำกำปั้น
โอ้ เอาเงานี้ออกก่อน
เออ
มันบังกัน
มันบัง โลกว่าแต่ละเงาครับช่วงมันงามนี่ โลกว่าโลกว่าเลย มื้ออื่นเช้าจั่งสิมาเบิ่งใหม่พี่น้อง ที่แรกก็ว่าสิจ่งไว้แต่ตัดมื้ออื่นเช้า พอดีก็มีผักขาพอตัด
กูบ่บ่เห็นเงามันเลยเดี๋ยวนี้
อืม ผักขาช่วงนี้ก็กำลังดีแต่ว่ายอดบ่มีพี่น้อง ยอดบ่ค่อยมี หนักคักแต่แม่นบ่
หนัก
พู้นน่ะ เอ้ย ตอนซ่อนเพิ่น <laughs> ตอนซ่อนเลยเพิ่น เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจั่งมาเบิ่งใหม่พี่น้อง ช่วงเฮาสิยัดถุงพู้นล่ะ
มันเหี่ยวจักหน่อยจั่งสิยัด
อืมมันเหี่ยว ครับ คันมันบ่เหี่ยวจักหน่อยนี่เวลาเรายัด
มันเฮ็ดยาก มันหักมันมุ่น
มันสิหัก มันสิมุ่นพี่น้อง ถึกเฮามายัดเข้าถุงนี่มันสิกรอบ
กรอบ พรวดพรวดพู้นแหล้ว
มุ่น แม่น มันสิทำให้ผักเราเสียหาย แต่ว่าก่อนสิเอาไปขายนี่เพิ่นก็บางแม่ค้าเพิ่นก็เอาไปวางขาย บางแม่ค้าเพิ่นก็ขายยกถุงล่ะ
เอา เพิ่นเอารถมาจอดเทียบเอาเลย
อืม จอดขายยกถุง บ่จั่งแม่ค้าขาย่อยว่า บางเพิ่นเพิ่นก็ขายเป็นเอาไปต้นไปวางขายอยู่ แต่ว่าส่วนมากนี่เพิ่นสิเฮ็ดแปรรูป คั้นส้ม ตัดสี่แปลงพี่น้อง เบิ่ง
บ่ถูกทาง
ครับ ตัดออกแล้วก็เป็นประมาณนี้แหละพี่น้อง <laughs>
แปลงนี้มันคักนี่ มาเบิ่งหัวนี่มาเบิ่งหัวนี่
หัวใหญ่ติ มื้ออื่น
เงานี่บ่หลุดละโลครึ่งนี่
อืม มื้ออื่นจั่งค่อยมาเบิ่ง
ดีบ่ดีสองโลนี่เงานี่ป๊า
อืม งามคักพี่น้อง งามคัก
ด
อืม
บ่แม่นพี่
<laughs> อันมันงาม
<laughs>
เหง้าโลกว่าพี่น้อง โลกว่า
เกือบสองละไปเงานี่ไป
เออ เพราะว่าถุงหนึ่งเราก็ยัดถุงนี่ก็ประมาณสิบโล สิบโลกว่าจักหน่อยล่ะ เราแถมกันตาชั่งบ่เที่ยง
มันสิเกิน
ครับ ยังเหลืออยู่แปลงนี้นะครับที่ยังบ่ทันได้ตัด อ่า สามแปลงนี้ก็ตัด ตัดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเบิ่ง หงายขึ้นขาวๆนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเราจั่งสิมายัดถุงมาเบิ่งใหม่พี่น้อง ว่ามื้ออื่นก็สิได้ตื่นแต่เช้า ครับเบิ่งแปลง ช่วงมันสายๆจักหน่อยพี่น้อง โอ้ เห็นพุ่นน่ะ พุ่นล่ะครับ สายๆจักหน่อยยังมาเบิ่งใหม่ครับ มื้อนี้ก็ลาพี่น้องส่ำนี้ครับ มื้ออื่นเช้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
มันหยุดป้า
ครับผม สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม ครับเมื่อคืนก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผักครับ ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ตอนเช้าเราก็มายัดถุงครับผม ครับ หนอนพี่น้อง <laughs> นี่หนอนมันจะไปตลาดน้ำ <laughs> นี่แหละครับถุงละสิบ สิบกิโล ถุงละสิบกิโล นี่ครับมาเบิ่งตอนอ่าเช้าๆผักผักสีงามครับผมตอนเช้าๆตอนบ่ถึกแดด นี่นะครับต้นนี้แหละงามงามสุดแล้วครับ
สาม องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสาม องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นกับมีลมแรงและอุณหภูมิจะลดลง
ตอนนี้ก็ยัดได้สิบกว่าถุงแล้วครับ
หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
เบิ่งพี่น้องมาเบิ่งไอ้
ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง
มัดดินพี่น้อง
และอุณหภูมิจะลดลง
มัดดินอยู่กับถุง
หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว
นี่แหละครับ
ยี่สิบถึงสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ตัดออกกันย้อนนี่แหละพี่น้องมัน บางอัน
ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง
ก็หัวงามครับหัวงามคักอยู่ แต่ว่านี่ครับเฝ้าตัดออก
ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช
ยาบ่ได้ฉีดมันสิกินหลายกว่านี้ครับ เบิ่งครับเบิ่ง
พัทลุง สงขลา ปัตตานียะลาและนราธิวาส
เต็มเลยครับ <laughs> มีแต่มัดดินครับ
ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว
ใส่ถุงมือมัดบ่ได้เด้
ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ
ว่าหันเลย
สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า
ถุงละสิบกิโลพี่น้อง
สองเมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง
ครับมื้อละ
สองถึงสามเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตร
สี่แปลงครับผมมื้อละสี่แปลงมื้อเช้าก็ มาแต่ตีสี่ครับมาตัดผักขา
ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ
ครับตัดผักขาปลาพูนครับ อากาศเย็นๆหนาวๆช่วงเช้าพี่น้อง
ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและสตูล
ตอนนี้ก็สองโมง
ลมตะวันออ เฉียงเหนือความเร็วยี่สิบถึงสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
เออโมงโมงกว่าครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือ อำนวยโดยกรมอาทิตย์ของกองทัพเรือ วันนี้ในเวลาคงที่เวลา สองนาฬิกาสี่สิบสองนาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง
ใส่ ใส่ พื้นสอง
หนึ่งเมตรยี่สิบแปดเซนติเมตรและเวลายี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง
ข้างละสองเวลามันตั้งมันจั่งสิตั้งง่ายพี่น้อง ใส่เป็นคู่เป็นคู่
สอง
แต่
มัน
เมตร
ว่าคัน
ได้เหี่ยวมันเฮ็ดยาก
เซนติเมตร น้ำในพื้นที่เวลาห้านาฬิกาสิบห้านาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง
มันเฮ็ดยากคันเหี่ยว หัวใหญ่หลายก็สิ
แปดสิบหกเซนติเมตร
ยัดยากพี่น้อง
และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง สี่สิบหกเซนติเมตร ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที กรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที ขณะที่ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ รายงานการติดตามตรวจสอบคุณภาพอากาศในประเทศ เมื่อเวลา ห้านาฬิกาวันนี้ ภาพรวมปริมาณ พี เอ็ม สองจุดห้า ในประเทศอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน กรุงเทพมหานครและปริมณฑลตรวจวัดได้ ห้าถึงสี่สิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ประชาชนทั่วไปสามารถดำเนินกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ นึกถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันตก และภาคตะวันออก
อันนี้เป็นต้นหอมที่
ทางภาคใต้ ดีมาก
ตอนไถทิ้งครับผม ไถทิ้งช่วงมันบ่งาม
ผ่านทางแอป
เกิดหลายอยู่พี่น้อง เกิดหลายอยู่ นี่ครับ
หนึ่งนาที
เกิดหลายอยู่ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันนั่นผักเขียวงำ ผักเขียวงำทีนี้มันก็เลย เลยบ่ใหญ่ครับ นี่ครับ ผักหอมครับ ผักหอม พวกนี้เราก็เอาไปกินได้ครับนี่ เอาไปกินครับ หลายอยู่ครับนี่ ผักหอม เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่ามันบ่ใหญ่ครับ ครับ หลายต้นเลยครับ คันมันบ่แม่นอากาศหนาวนี่มันสิขึ้นบ่ได้เลยครับ มันสิบ่งามเลย ทีนี้มันมาถูกหนาว ถูกหนาวทีนี้มันก็เลย มันก็เลยต้นงามพี่น้อง หัวน้อยน้อยพี่น้อง หัวส่ำไอ้เนี่ย ส่ำเม็ดในขามพี่น้อง น้อยกว่าเม็ดในขามซ้ำ ส่ำเม็ดถั่ว มันถูกอากาศหนาวมันเลยงาม ตอนนี้ก็ยัดก็ใกล้สิแล้วแล้วครับผม นี่แหละครับผลงานก็ประมาณห้าสิบครับ ห้าสิบกว่า ผมนับได้คร่าวๆกับประมาณห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่หรือห้าสิบห้าเลยครับ ผักสี่แปลงนะครับ ผักเขียวสี่แปลง ประมาณห้าสิบกว่าถุง ถุงละสิบโลครับ ถุงละสิบโล เดี๋ยวจักหน่อยทางแม่สุกเพิ่นก็สิได้ให้ลูกน้องมาเอา
เจ้าสิไปสั่งไว้จั่งซั้นมันสิแล้วติเจ้าก็จับ
เบิ่งโลดเลยครับ ไม่มัดดิน <laughs> มัดดินมันอยากไปตลาดนำพี่น้อง โอ้ เต็มเลยมัดดิน เป็นของคู่กันครับ สำหรับมัดดินกับผักเขียวนี่ แต่ว่า คุณครับ เต็มเลยครับมัดดิน ดำๆนะครับ แม่นเบิดเลย มันก็ เป็น แมลงนะครับ แมลง ที่ ชอบ กินผักเขียว นี่แหละครับ คันบ่ฟ้าวตัดออกครับ ก็สิกินเบิดล่ะครับ คันบ่ฟ้าวตัดออก นี่เราก็ตัดออกหนีจากมัน มันจั่งบ่ได้ฉีดยาพี่น้อง ตอนเช้าๆมันก็หนาวอยู่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าสวยมามันแดดนี่ล่ะ ช่วง ช่วงมันถึกแดดนี่ล่ะพี่น้อง มัน มันหลาย มันก็มากัดกินผักเรา ครับ ที่ตอนนี้ก็ ตัดได้มื้อละสี่ สี่แปลงพี่น้อง มื้อละสี่แปลง ได้ สิบสองแปลงแล้ว ครับ สิบสองแปลง ทั้งตัดไปพุ่นก็ เหลือ สิบสามแปลงพี่น้อง เหลือสิบสามแปลงทั้งหมด แล้วก็มา เบิ่งว่ามื้อสุดท้ายครับ มันสิได้ อ่า จักถุงครับ ทั้งเบิด รวมทั้งเบิดเลยครับ แล้วก็ได้ ถุงละจักบาทครับพี่น้อง
จ้ะ ตอนนี้รถก็ได้มาเอาแล้วนะจ๊ะ หอมไผโอ
หอมมา
หอมไอ้เล็กหรือหอมไผ
ไอ้นี่
โอ้ โอ้ แสดงว่ามัน มันถี่เดะนี่เนาะ หอมแดง แสดงว่าเขาเจ้าปลูกถี่มันเปื่อยมันเลย อั่น มันบ่ลงหัว <laughs>
ที่บ่
ถี่โพดมันบ่ลงหัว มีผักหอม ชีหอม กะเพรา ผักกะแยงก็มี บักบวบตัวนี้ บวบหอมคือหน่วยใหญ่แท้วะ
เก็บหน่วยไง
ของบ้านใด
บ้าน
หน่วยใหญ่แต่หั้งหน่วยสั้นเนาะ พันธุ์หยังวะคือเป็นสั้นสั้นเขียวเขียวลืมลือ อั่น บัก บักบวบ
กลมดีมันบ่เย็นแหลมๆได้พัน
แม่นอยู่มัน พันธุ์อิหยังบุ
พันหนึ่งนี่เป็นกลมๆแหลมๆ
เป็นนำพันธุ์มัน ได้ห้าสิบสี่ถุงเนาะทั้งเบิด มื้ออื่นก็สิได้หลายอยู่ แต่ว่ามื้อฮื้อนี่แหล้วสิบ่ปานใด
อยู่บ้านเลยบอกว่าขายเพิ่น
<laughs> มันลืม เผลอเดะ ยามเผลอก็เผลอเดะ
ก็มีประจำทุกคนละว่ายังมูเมาผัก
<laughs>
โอ้ วันหนึ่งมึงไม่ ถึงกันตัว